I'm just back from Limbo. Make it quick.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Marvel Super War อีกครั้งนะครับ
I'm an angel and a demon.
วันนี้เรา จะมารีวิว
You'll need both.
Magik กัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับมา เราก็จะไปเลนบนนั่นเองเป็นฮีโร่ที่เป็นประเภท fighter ไปเลนบน top lane
Attack.
มาจิกนี่ก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงที่ถือดาบใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ top lane โอเค อัพหนึ่งมาก่อน อัพ skill หนึ่งก่อน เพื่อเคลียร์ creep เนาะ ก็จะมี passive ในการเก็บ stack นะครับ เก็บ stack เพื่อกลายร่าง ก็จะตีเร็วขึ้น skill แรงขึ้น โอเคมา เราไปชาร์จซึม โอเค creep ตายหนึ่งตัว โอเคเคลียร์ creep โอ้โอ้ลัดไม่ได้ เจอหินเหรอ เดอะติงเหรอ ชาร์จซึม นี่ฟันฟันฟัน โอ้ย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 ทุบหิน เอาดาบทุบหิน ดาบฟันหินสิ โอเค ชาร์จซึม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  วิ่ง ฟาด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 ด้วยดาบ ฟาดด้วยดาบ โอ้ยฟาดด้วยดาบ ฟาดด้วยดาบ ฟาด โอ้ย นี่นี่นี่โอ้ยโอเค ฟาดก่อน ชาร์จ แล้วก็ตี โอ้ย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 วิ่งไปแล้ว ฟัน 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 โอ้ย อุ้ย อุ้ยแย่แล้ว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  ไม่มี skill แล้ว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  ช่วยด้วย
Been defeated.
โอเค เก็บเงินก่อน รีบวิ่งไปล่าง เอ้ย ไม่ใช่ล่างกลาง มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า โอ้ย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 ไม่เอาแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า โอ้โกใจเย็นโกใจเย็น เราก็สู้เขาไม่ได้เหมือนกัน เราก็ไม่กล้าเข้าไง โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ โอ้ย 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 ใจเย็น เด้อ
Protect Allied turret.
เออ ใครอยู่ตรงนี้ไหม
Protect Allied turret.
วิ่งไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับเข้ามาอยู่ในลิมโบ อ้าว ยังไล่คาถาไม่เสร็จ
Been defeated.
โอ้ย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 ร้องทำไมคลิปโดนตี โอ้โห ชาร์จเคลียร์คลิปไม่ตายเลยโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่สู้ไม่สู้ โอ้เคลียร์คลิปโอ้ขอแค่เคลียร์คลิปพอขอเคลียร์คลิปพอขอแค่เคลียร์คลิปพอไปแล้วไปแล้ว โอ้ไอแม่มาไอแม่มาห้าวเลยเพื่อนมาเราห้าวเลย เราห้าวเลยจ้าเพื่อนมาจ้าห้าวเลยจ้า มาสิมาสิหินมาสิมาสิเดอะติงมาสิ เรามีเพื่อนนะ นี่ เอออู้ป้อมตีป้อมตี อู้อู้อู้ฟันฟันฟันจ้าฟัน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  เป็นยังไงล่ะเพื่อนมาปุ๊บเก่งเลยห้าวเลย เก็บเลือดก่อนกึบกึบกึบ โอเค รีบเคลียร์คลิปเพราะว่า เดอะติงยังไม่เกิด โอ้โหตีช้าจัง โอเคเข้าไปลองตีป้อมก่อนแตกไหมอู้เขาว้ามาแล้วอ่ะ ว้ามาแล้วตีป้อมเร็วตีป้อมเร็วโอ้ยไม่แตก ไม่ได้หนีหนีอยู่คนเดียวสู้ไม่ได้หนี อู้ป้อมแตกแหละคลิปยิง โอเคสวยอยู่โอ้ยกลางก็ต้องกันบนก็ต้องกัน เอาบนดีกว่าเพราะว่ากลาง โกดเสาอยู่ อู้อู้อู้เจ็บเจ็บใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า ไม่ไหวแล้ว
An ally hero has been defeated.
ออกกันนี้แหละ อยากได้วิ่งเร็วด้วยโอ้ยโอ้ยสไปเดอร์แมนโอ้ยเข้ามาอยู่ในมิติลิมโบจะไปไหนจะไปไหนวายวายหินมา ตกใจเผื่อบิงเลยอ่ะ อุ้ยฟันฟันฟันมาสิหินมาสิมาสิจะกิ้งไปไหนโอ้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 เพื่อนเข้ามาเราไม่เอาเราไม่ยุ่ง โอเคกลับไป รับผิดชอบเลนบนต่อ โอเค รีบใช้คีปรีบเอาป้อม โอเควอมูลกดได้แล้ว กลางกลาง โอเคโอ้ วิชั่น แรงมาก โอ้โหเข้ามาอยู่ในลิมโบไม่มีทางทำเพื่อเราได้หรอก มาอยู่ในลิมโบกับเราซะด้วยดีฟัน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 นี่แน่ อุ้ยอุ้ยหินเหรอหินเหรอหินเหรอเพื่อนเราเยอะนะเพื่อนเราเยอะนะโอ้ย ฟัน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 ตายสิตายตายโอ้ยวิชั่นมา คือ ulti นี่เราสามารถช่วยเพื่อนด้วยนะถ้าเขาแบบป่ามาล้วงใช่ไหมแล้วก็เลยแบบมาอยู่ในลิมโบกับเราซะดีๆเพื่อนเราก็จะรอดป่าเขาก็จะล้วง เพื่อนเราไม่ได้ โอเคออกกันเวทก่อนเพราะเหมือนกับฝั่งนั้นจะมีเวท2ตัวใช่ไหม มีเฮล่ากับสตรอม โอเคที่ป้อมแล้วที่ป้อมแล้วว้าวมากัน2ตัวไม่สู้ครับ อุ้ยอุ้ยตกใจ อุ้ยเฮล่า skin นี้สวยอ่ะอยากได้ อู้วิชั่นวิชั่นวิชั่น จะชวนมันอยู่ในลิมโบ โอ้เฮล่าเฮล่าอยู่ในลิมโบกับเราเถอะอยู่ในลิมโบกับเราเถอะอย่าเข้าป้อมอย่าเข้าป้อมอย่าเข้าไปในป้อมสิโอ้ยขอออกหน่อยขอออกลิมโบตัวเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮล่า
An ally hero has been defeated.
อุ้ยไอแมนตายปะเนี่ยไอแมนมันจะช่วยไงเลยอ่ะอ๋อโค้ดอยู่ โอเคเดี๋ยวอุ้ยว่าจะเติมเลือดดูเพื่อนก่อน อย่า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 คิดเชียวเฮแมนอย่าเชียว โอ้วิชั่นชาร์จโอ้ไม่โดน วิ่งเข้าไปแล้วอ้าวอ้าวโค้ดวิ่งออกอย่างรวดเร็ว โอเคกลับเถอะ ไม่ไหวแล้ว เคลียร์ creep นะครับ รีบเคลียร์ creep รีบเติมเพื่อน โอ้สไปเดอร์แมนป่ะนะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนชอบล้วงสไปเดอร์แมนชอบล้วงไอแมน เราต้องยืนใกล้ๆไอแมนไว้โอ้ โหเข้ามาอยู่ในริมโบ นี่ฟัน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 เป็นไงล่ะอู้วิชั่นจ้าเอ๋จ้าหวัดดี โอ้หามดาวขึ้นไปถึงบ้านแล้วสตอม เราอยู่กับ ไอแมนดีกว่าตัวล้วงไอแมนเยอะ โอเครีบวิ่งไปหาฮามดาว โอ้โหฮามดาวแทบจะไม่เจ็บหน่อยเดียวเอง โอ้ แค่อยู่กับไอแมนดีกว่าไอแมนเนาะ โอเคมาแล้วสไปเดอร์แมนมาแล้วจะล้วงไอแมนแล้วสิ จูงเอายังไม่มาลิมโบไม่มาใจเย็น จูงเข้ามาอยู่ในลิมโบออกมาออกมา เอ้ยสไปเดอร์แมนออกมา ออกมา
An enemy turret has been destroyed.
เสียดายเมื่อกี้ แต่ก็ถือว่าช่วยไอแมนได้เพราะเหมือนกับสไปเดอร์แมนเขาจะพุ่งเข้ามาหาไอแมนเลยใช่ไหม ที่ป้อมดีกว่าโอ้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 
Has been defeated.
โอเคตี เอ๊ะเราตี buff ฟ้าทำไม อ่ะไหนก็ตีได้ตีไปเถอะ โอเค มีใครเดินมาไหม เดินมาหรือเปล่า จะเดินมาไหม เดินมาหรือเปล่า อุ้ยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ไปไหน อุ้ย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 อันนี้ใครเนี่ย โอ้ยโอ้ยใครมั้งเนี่ย โอ้ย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 ตีแล้ว ตีแล้ว ตีลิมโบใครแล้วสไปเดอร์แมนได้เฉยเลย สไปเดอร์แมนเฉยเลย ฟาด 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 มานี่นะ สไปเดอร์แมน มา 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 เอาสิฮะ เอาสวัสดีจ้า
Double KO.
โอเค
An enemy turret has been destroyed.
เอาล่างด้วยได้ปะ ความชัวร์ไง เพื่อความชัวร์ ขอล่างด้วยจ้า โอเค ฟาด ฟาดป้อม ฟาดเลยนี่ ฟาดด้วยดาบ
Been defeated.
โอเค ตีบ้านเลย ฟาด ฟาด ฟาดด้วยดาบเลย ฟาดได้ข่าวว่าดื้อ ดื้อใช่ไหม นี่ตี นี่ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ โอเค โอเคครับ นี่ก็เป็นการรีวิวตัว Magik นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย